บอกให้เลยใครเข้ามานะมาทำนโยบายเนี่ยให้พี่น้องประชาชนมีเงินติดกระเป๋าเนี่ยรับรองคะแนนท่วมหัวมันกลัวไงฮะที่รีบล้มพรรคเพื่อไทยก่อนเพราะถ้าพรรคเพื่อไทยทำมาชิบหายเลยมึงเอ้ยคนได้หมดเลยรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายเป็นไงล่ะครับใครจะทำแล้วคิดไหมครับไอ้หนูก็มาจะทำไม่มีทางนะครับ คนพวกนี้ไม่มีทางแล้วครับดูเลยครับ บรรดาตัวเหี้ยเลวระยำทั้งหลายจำหน้ามันไว้ครับพ่อแม่พี่น้อง ไปที่ไหนให้แม่งไล่แม่งออกไปฮะ โดยเฉพาะจตุพรพรหมพันธ์เนี่ย คนเสื้อแดงเห็นที่ไหนฮะไล่แม่งเลยฮะ มันก็ไปไหนไม่ได้แล้วมันจะเดินออกไปไหนไม่ได้นอกจากมันไปอยู่ในม็อบหมอยหมามันเนี่ย ตั้งแต่นี้ต่อไปมันเป็นบรรทัดฐานนะ ผมก็จะดูครับ แหมรัฐบาลที่รอคอยขอให้พรรคประชาชน วันนี้มันไปไม่เป็นแล้วครับ ไปไม่เป็นแล้วเดินไปไหนก็มีแต่คนด่าโคตรพ่อโคตรแม่มันด่าถึงดันบรรพบุรุษ นะครับ ขอให้สบายใจฮะไม่มีความสุขกันทุกคน วันนี้ทุกอย่างมันจะต้องผ่านไปด้วยดีผ่านไปด้วยดีแล้วจะกลับขึ้นมาใหม่ตอนนี้เราจะพุ่งมันเหมือนพุ่งมาเป็นพีระมิดเลยพุ่งขึ้นมาพุ่งขึ้นมาพุ่งขึ้นมาคุณเชื่อผมเถอะ รับรองจะพุ่งขึ้นมาพุ่งขึ้นมาเป็นพีระมิดพีระมิดพุ่งขึ้นมา จะอยู่ยังไงก็คอยดูกันนะครับ สิ่งที่มันจะเกิดนะมันต้องเกิดแน่นอนครับในชาตินี้แหละครับ ดูแลสุขภาพกันดีๆครับใครมีปัญหาทางสุขภาพก็โทรมา มาสนับสนุนครับยาแคปซูลสมุนไพรตรา เอ็น ดี กล่องสีเขียว วันนี้เราไม่ได้แพ้นะครับอย่าบอกว่าแพ้อันนี้คือไม่ใช่แพ้ครับ มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะเราเริ่มต้นกันมานานมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับ จุดเริ่มต้นการต่อสู้วันนี้เขามาในคลื่นลูกใหม่ นะครับ สนุกแล้วครับ สนุกกันจริงๆผมบอกให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ต้องห่วงนะ โดยเฉพาะพี่น้องคนเสื้อแดงของเรา มีไอ้เหี้ยบางตัวช่างแม่มันไม่ต้องไปสนใจมันไอ้พวกเลวระยำ วันนี้มันก็หมดสภาพแล้วไงครับ ในเมื่อท่านนายกทักษิณถูกจองจำตอนนี้มันจะเอาอะไรมาพูดอีกครับมาใส่ร้ายอะไรครับมึงจะไปตามหาเงานายกทักษิณที่ไหนฮะ ดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาททำสองเฟสนะแล้วก็โดนเบรกโดนเบรกคนมันมันมันอิจฉาริษยามันกลัวว่าคะแนนจะท่วม มันก็เข้ามาเบรกนี้ตินู้นตินี้แต่ยังไม่ทันไรเลยครับ หนูยังไม่ได้เป็นนายกเต็มตัวเลยครับแหมไอ้นั่นออกขานรับแล้วว่าคนละครึ่งทำได้เขาจะไปทำทำหาอะไรคนละครึ่ง ประชาชนยังไม่มีเงินในกระเป๋าถ้าสมมุติสามพันไปเสียอีกพันห้าเอาเงินพันห้าออกมาอีก แล้วอย่างนี้มันจะไปจะไปคนละครึ่งแล้วดิจิตอลเขาแจกไปแล้วหมื่นหนึ่งสองเฟสแต่ถ้าคุณแน่จริงคุณมาทำดิจิตอลวอลเล็ตนะครับแจกพี่น้องประชาชนอีกคนละหมื่นนะอีกสองเฟสที่ยังไม่ได้เนี่ยเอออันเนี้ยมึงจะได้คะแนนแต่ถ้ามึงมาเอาคนละครึ่งขอโทษแล้วมันคนละยุคแล้วครับคนละครึ่งน่ะ คนยังไม่มีเงินในกระเป๋าติดกระเป๋าแล้วคุณจะมาเอาคนละครึ่ง แหมให้สามพันออกแต่ต้องมีเงินในกระเป๋าพันห้ามาออกก่อนพันห้าแล้วถามว่าคนไม่มีเงินพันห้าจะได้ยังไงอ่ะ ก็อดแดกไปดีครับ เห็นไหม นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นนะโธ่มันคนละยุคแล้วคนละครึ่งอ่ะ เก้าปีก่อนนะลุงตู่ทำมาใช่แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วมันคนละยุคแล้ว คนต้องการเงินสดไว้ในกระเป๋าเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยคุณทำดิ ของดีๆไม่ลอกเอามา ดีแต่จะช่วยเหลือกันช่วยเหลือเรื่องหัวคดีสวหัวเขากระโดงเตรียมพร้อมกันในที่เงียบๆเนี่ยไม่ใช่แล้วจะวางแผนกัน นะครับจะทำให้เฮียจะมามาฟอกตัวเองกันมันฟอกไม่ได้แล้วครับ มันเฮี้ยมาตั้งนานแล้ว นี่พูดกันจริงๆ ครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นแล้วฮะ บอกให้เลยใครเข้ามานะมาทำนโยบายเนี่ยให้พี่น้องประชาชนมีเงินติดกระเป๋าเนี่ยรับรองคะแนนท่วมหัวมันกลัวไงฮะที่รีบล้มพรรคเพื่อไทยก่อนเพราะถ้าพรรคเพื่อไทยทำมาชิบหายเลยมึงเอ้ยคนได้หมดเลยรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายเป็นไงล่ะครับใครจะทำแล้วคิดไหมครับไอ้หนูก็มาจะทำไม่มีทางแล้วครับ คนพวกนี้ไม่มีทางแล้วครับดูเลยครับ แม้กระทั่ง อะไรอ่ะ สบายสยสถานนั่นแหละ สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยน้ำยังรั่วแล้วรั่วอีกเลยครับดูสิครับสี่หมื่นกว่าล้าน ฝีมือหนูชิโนไทยไงของชิโนไทยไงฮะ รับเหมางานทุกวันนี้ไม่รู้ว่าเซ็นรับกันหรือยังยังไม่รับกันเลย เห็นไหมฮะ นี่ผมพูดได้ฟัง เนี่ยก็ใน TikTok ก็เข้ามาห้าสิบนาที ห้าสี่นาทีครับจะครบหนึ่งชั่วโมง เห็นไหมฮะ พูดแป๊บเดียวหนึ่งชั่วโมงผมพูดไปเรื่อยๆอะไรจะเกิดให้มันจะเกิดนะครับฝากบอกพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ อะไรจะเกิดให้มันเกิดครับมันเกิดในยุคนี้ทศวรรษนี้ดีแล้วครับ ตอนนี้กลับมาใครจะมาว่าเราไม่ได้ใครจะมาตำหนิติเตียนไม่ได้แม่งหมิ่นประมาทหมด บรรดาตัวเหี้ยเลวระยำทั้งหลายจำหน้ามันไว้ครับพ่อแม่พี่น้อง ไปที่ไหนให้แม่งไล่แม่งออกไปฮะ โดยเฉพาะจตุพรพรหมพันธ์เนี่ย คนเสื้อแดงเห็นที่ไหนฮะไล่แม่งเลยฮะ มันก็ไปไหนไม่ได้แล้วมันจะเดินออกไปไหนไม่ได้นอกจากมันไปอยู่ในม็อบหมอยหมามันเนี่ย นะ วันนี้ก็บอกจัดแล้วห้าสิบห้านาทีจะหกสิบนาที นะครับ เราก็ต้องอยู่ไปเคียงข้างกันมาต้องต่อสู้ฮะ มีลมหายใจอยู่เราต้องต่อสู้สัญญาณจะเป็นยังไงเราก็ต้องสู้ นะครับจะมาท้อมาแท้ไม่ได้ฮะ วันนี้ใส่เสื้อหน้ากากเสือเลยนะ นักสู้เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นนะเราทำอะไรนะครับก็คิดกันเยอะๆทำอะไรเป็นหลักส่วนรวมเห็นถึงส่วนรวมอย่าไปทำคิดเป็นส่วนตัว นะครับ หน้าเฟซเขาถามว่าเงินหมื่นกับคนละครึ่ง อะไรฮะก้าวกันส่วนมากบอกเงินหมื่นดีกว่าค่ะใช่ถูกต้องฮะ คนละครึ่งมันจะต้องใช้เงินอีกส่วนตัวอีกครึ่งหนึ่ง แต่เงินหมื่นรับไปเลยคุณจะไปทำทุนผมเคยพูดไงฮะ แล้วตอนนี้มีหลายคนได้เงินหมื่นไปตอนนี้มีเงินเป็นแสนนะ เขาไปทำค้าขายครับออกหน้าจอทำอะไรทำนู่นทำนี่เล็กๆจิปาถะ โทรมาหาผมเมื่อเช้าก็โทรมาผมบอกฟังคุณชัดพูดเงินหมื่นเนี่ยดิฉันตอนนี้มีเงินประมาณหกแสนแล้วจากหมื่นหนึ่ง เห็นไหมฮะ เก็บไปเป็นเงินล้านได้แล้วเขาทำค้าขายกันเพราะในบ้านได้กันเนี่ยสี่ห้าคนเขามาลงทุนทำกัน ค้าขายกันอยู่ในบ้านค้าขายทำนู่นทำนี่นะเขามีเงินเป็นแสน เห็นไหมฮะนี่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 นะครับรัฐบาลมาช่วยจริงๆผมไม่ได้พูดเล่นนะนี่เรื่องจริง เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องต้องดูกันนะไม่เป็นไรแล้วครับงวดหน้าเราก็เลือกพรรคเพื่อไทยมามีก็เรียกว่านโยบายดีๆเดี๋ยวมีเข้ามาอีกฮะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรแล้วครับประเทศไทยที่มันเกิดไม่ได้มันเกิดได้หมด แต่วันนี้ก็ขอดูแล้วครับคนดีๆถ้าอยู่ไม่ได้ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าแผ่นดินนี้ คนเลวระยำมันจะครองเมืองกันก็ว่ากันไปแผ่นดินนี้ กูก็ขอสู้ตลอดไปแล้วครับ ไม่มีหนีไปไหนฮะ นะครับผมจะอยู่เคียงข้างกับพี่น้องประชาชนไม่ต้องห่วงนะ ชัดทูทีแล้วทีมงานไม่ว่าจะเป็นคุณป้อมแดงคุณต้อยยุ้ยคุณหนุ่มเสรภูมิหนุ่มโคราช หลายคนอีกฮะทั้งโด่งเดิงคุณโด่งอะไรเนี่ยที่จัดรายการกันเป็นเป็นนางแบบนางแบบ นะครับโดยเฉพาะอีกท่านหนึ่งนะฮะก็ขอความใจอีกท่านหนึ่งชื่ออะไรนะที่ คุณคำปากานะฮะ คุณคำปากาแกชื่ออะไรนะนิกเนมแก ฮะ อ่าคุณแขกเนี่ย ผมก็เป็นกำลังใจให้คุณคำปากาครับวันก่อนไปเจอกันที่หน้าพรรคเพื่อไทยได้ถ่ายรูปคู่กัน นะครับก็เป็นกำลังใจให้คุณคำปากาคุณแขก นะครับนี่คือนักต่อสู้ครับถึงวันนี้จะขอยุติบทบาทตัวเองนะในที่การออกสื่อวันนั้นก็ไม่เป็นไรครับเราถือว่าเราด่าคนชั่วด่าแม่งไปครับ แต่ที่เวลาไอ้สื่อพวกมันนั่งด่าทางเรานะแม่งไม่ปิดนะ ไม่สั่งปิดไม่สั่งอะไรนะ แต่ที่ทางเราพูดนะครับแม่งสั่งปิดสั่งอะไรเหมือนผมเคยโดน รายการผมเคยโดนสอนรู้สอดเอ่อสอนรู้สอดไม่สอนรู้สอดเห็น อ่าคู่หูคุยข่าว นะครับทำเองขนาดทำเองทุนเองนะ แม่งโดนสั่งปิดรายการนะสมัยนั้นสู้กับคอสช แต่ไอ้ฝ่ายที่ด่าทางเราเราเป็นรัฐบาลหลานายกนำลอยนวลกัน นะขอผมจะคอยดูฮะ ว่าความยุติธรรมประเทศนี้เขาบอกกันแล้วว่าเขาบอกมันไม่มีเลยคุณชัดอย่าไปพูดเลยเรื่องความยุติธรรมผมยังเชื่อว่ายังมีความยุติธรรม ผมยังเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะผมยังเชื่อในคำว่าประเทศไทยไม่เป็นทาสใคร แต่วันนี้ใครจะเป็นไอ้เขมรน้อยหรือใครจะเป็นทาสไอ้เขมร นะครับแล้วก็เอาไอ้ความคิดของไอ้เหี้ยฮุนเซนไอ้เหี้ยอาปีเนี่ยไอ้สัตว์ TikTok จะปิดนะไม่ต้องแบนนะครับผมด่าตัวเหี้ยฮุนเซน นะสมคบคิดกับตัวเหี้ยในไทย ไม่รู้ใครนะใครอยากเป็นเหี้ยก็รับไป นะครับผมพูดอย่างนี้เลย แล้วผมก็จะเฝ้าดูนะ คดีที่ร้องคดีที่ร้องผมอยากจะดูว่านายกคนใหม่คนนี้เนี่ยชื่ออนุทินเนี่ยชาญวีรกุลเนี่ย ผมอยากจะรู้แล้วเพราะว่าจะจะยื่นแล้ว ยื่นพิจารณาความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนี่ยแล้วคิดดูนะครับถ้าช่วยกันแบบมาว่าเป็นที่ที่ประจักษ์คือซื่อสัตย์สุจริตมีคดีความนะมีชื่อใน ทะเบียนบ้านที่ยึดเขากระโดงแล้วก็มีชื่อในการหัวสว นะอยู่เบื้องหลังมีหมด ผมอยากจะดูเหมือนกันว่าความยุติธรรมจะเป็นยังไง ไม่ใช่จะกระทำแต่ฝ่ายเดียว วันนี้ผมก็เชื่อมีความเชื่อถือครับกับขบวนการศาลยุติธรรมต่างๆแต่ที่ออกมาพูดมาก็ต้องเป็นให้มาตรฐานนะ ผมจะไม่ใช้ว่าสองมาตรฐาน ผมจะใช้คำว่า สิ่งสถิตที่ยุติธรรมต้องเป็นมาตรฐานเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ใครจะบอกมันไม่มีเลยเอียงตลอดผมไม่รู้นั่นไม่ใช่ปากของผมพูดแต่ผมพูดว่าผมจะดูความยุติธรรมของแผ่นดินนี้ นี่ฮะ ชัดเจน แล้วไม่ต้องห่วงนะครับจะหนีไปไหนไปไหนไปไหนวันนี้ทำไมไม่ออกรายการอีสาน นะครับแต่ยังไม่ได้ออกครับเพราะพอดีคุณหนุ่มเสรภูมิเขามีประชุมงานอยู่ผมก็เลยต้องเข้าวันนี้สามรายการก็มามาอาศัยช่องทาง อ่าสอดรู้สอดเห็นรีเทิร์นด้วย แต่ผมยังไม่เห็นใครแสดงความคิดเห็นเข้ามาเลยนะ แล้วทำไมไม่เห็นเลยในนี้
ไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันจอใหญ่ ต้องคนที่เขาดู
เพราะฉะนั้นนะใครแสดงความคิดเห็นส่งอะไรมาส่งได้ก็ส่งไปนะครับ ผมก็อยากจะบอกให้ทุกคนนะครับว่าการทำอะไรวันนี้เราคิดเยอะๆฮะ